สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable.co นะครับ ก็ช่วงนี้ฝนตกหนักมาก ก็เลยมาทำคอนเทนต์ในการดูแลหลังจากที่รองเท้าขึ้นรา <laughs> คือตอนนี้ประสบปัญหากันหนักมากเลย พอรองเท้าเนี่ยฝนมันตกใช่ไหมเอารองเท้าไปเก็บไว้ในตู้ ตู้เนี่ยคือเราก็ไม่ค่อยได้มีเวลาไปดูถ้าเรามีรองเท้าหลายคู่ หรือว่าตู้บางอันเนี่ยมันไม่สามารถที่จะป้องกันเชื้อราได้หรอก มันก็ทำให้รองเท้าขึ้นราแล้วก็ขึ้นทั้งตู้เลยเหมือนที่แอดมินกำลังประสบปัญหาอยู่นะฮะ ก็ทีนี้ เราเนี่ยจะทำอย่างไรเมื่อเชื้อรามันมาเยือนรองเท้าเราแล้วกัน แล้วก็เราควรจะป้องกันมันอย่างไร โอเค คือในวันนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้มา mock up ให้ดูในทุกขั้นตอนนะ เพราะว่าผมเคยทำในช่องกันอันเก่าๆไปแล้วแหละ แต่ว่าอันนี้ผมมารวบรวมสรุปให้ดูว่าเราควรจะทำอย่างไรแล้วกัน แล้วก็เราทำแล้วเนี่ยคือเราจะป้องกันมันได้อีกอย่างไร เป็นในรูปแบบของที่ให้ดูอุปกรณ์ใหม่ๆ แล้วก็หลังจากที่ผมเนี่ยได้ทดลองอะไรหลายอย่างแล้วนะครับ โอเค เริ่มต้นนะ รองเท้าเนี่ย ขึ้นราได้ โดยเฉพาะรองเท้าหนังนะครับทำไมมันถึงขึ้นราคำตอบคือ texture ของหนังเนี่ยมันมีความเหมาะสมที่จะขึ้นรา ถ้าเราไม่ได้ลงแว็กซ์อะไรนะ อย่างเช่นรอยพับตรงนี้ หรือว่าหนังกลับเนี่ยก็ขึ้นราได้นะ ขึ้นเป็นปื้นเลย แล้วก็ส่วนพื้นตรงเนี้ย ประจำขึ้นราเละเทะไปหมดนะ แล้วก็มันจะมีขึ้นราด้านในอีกที่มองอะไรไม่เห็น ก็เป็นวิธีการขึ้นราที่สุดแสนจะจินตนาการ เชื้อรามาจากไหน มันอยู่ทุกที่ มันอยู่ท้องถนน มันอยู่ในห้องนอน มันอยู่ที่ตัวคุณ หรือว่ามันอาจจะอยู่ที่สิ่งที่คุณไปเหยียบมาในวันนี้ก็ได้ แต่เชื้อราพวกนี้เป็นเชื้อราตามธรรมชาติ มันอาจจะไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายขนาดนั้น แต่สปอร์ของมัน ถ้าคุณได้รับในปริมาณสูง อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ แล้วถ้าคุณเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ หรือว่าคนในครอบครัวคุณมีใครที่เป็นภูมิคุ้มกันต่ำ ได้รับสปอร์ที่มีปริมาณสูงนะครับ เขาเนี่ยอันตรายต่อการที่สปอร์พวกนั้นจะเติบโตเป็นเชื้อรา แล้วก็กลายเป็นโรคในร่างกายได้ ดังนั้นการดูแลรองเท้าให้พ้นจากเชื้อรา ไม่ได้ดูแลแค่รองเท้า แต่คุณดูแลคุณและคนในครอบครัวที่มีปัญหาสุขภาพได้ด้วยนะครับ ทีนี้เชื้อราเนี่ยเวลามันขึ้นนะครับ มันจะต้องมีปัจจัยหลักๆ คือ 1 มันเปียก มันไปโดนความชื้นมา แล้วก็พอเสร็จปุ๊บใช่ไหมไอ้ชื้นๆแฉะๆเนี่ย มันก็จะแบบเปียกนะแล้วพอเปียกปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราไปส่องกล้องจุลทรรศน์นะ มันจะนิ่ม มันจะฟูในระดับแบบมิลลิเมตรเลย แล้วก็เชื้อราเนี่ยแหละ อันจะอาศัยการที่ลักษณะแบบเนี้ย ไปโตจนมันค่อยๆเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรลักษณะมันคือพังนะครับ ก็คือมันจะทำให้ texture ของหนังเปลี่ยนด้วย หรือถ้าเกิดว่าเป็นหนังกลับที่เปียกๆชุ่มๆนะ เชื้อรามันจะขึ้นเป็นลายๆริ้วๆเกาะเป็นโคโลนีเลยนะ แล้วหนังพวกตรงนี้ก็คือจะขึ้นแบบเป็นแถบเป็นแถบ 2ก็คือมันห่างไกลจากแสงแดดเกินไปนะครับ คือบางทีรองเท้าที่มันอับเกินเนี่ย ก็คือเราไปหลบในมุม แล้วมันใกล้ความชื้นปุ๊บมันโดนแสงแดดน้อยมันก็ไม่เป็น แต่รองเท้าโดนแดดตรงๆสีก็เสียนะฮะ ดังนั้นเนี่ยคือปัจจัยเรื่องแสงแดดเลี่ยงยากนะครับ แล้วก็ ปัจจัยอีกอันหนึ่งก็คือคุณเนี่ยไม่ได้ลงอะไรป้องกันเอาไว้ อย่างเช่นแว็กซ์หรือว่าสเปรย์กันน้ำนะพวกนั้นนะคือจะป้องกันอย่างถ้ารองเท้าคู่นี้ผมต้องฉีดสเปรย์เฉพาะท่อนที่เป็นหนังกลับตรงนี้ แล้วตรงนี้ผมลงแว็กซ์นะครับเวลาลงสเปรย์คือต้องหาอะไรมาปิดอย่างเงี้ยแล้วก็ฉีดสเปรย์พอมีสเปรย์ปุ๊บมันจะไม่ซับน้ำ ตรงนี้พอมีแว็กมันก็จะป้องกันเชื้อราได้นะครับแล้วก็พื้นเนี่ยผมก็แนะนำว่าเราก็ต้องลงแว็กขัดอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเลยนะเชื้อราเติบโตขึ้นได้ง่ายแล้วพอเอาไปวางไว้ในตู้สมมติว่าเก็บไว้ในตู้วันหนึ่งเราอยากใช้รองเท้าหยิบมาปุ๊บเชื้อรามันจะขึ้นเป็นริ้วเลยทีเนี้ยก็คือวันนั้นคือคุณไม่ได้ใส่รองเท้าแล้วก็ถ้าเกิดว่าทำความสะอาดปุ๊บก็บางทีสีจะเสียไปแล้วด้วยเชื้อราเนี่ยถ้าทิ้งไว้นานนะมันจะค่อยๆกัดกินสีจนสีมันด่างคุณก็ต้องไปทำงานซ่อมสีเก็บสีลงครีมทำสีอะไรเงี้ยคือผมว่ามันจะอันตรายถ้าเกิดว่าเราดูแลรองเท้าไม่ทันนะครับ แล้วก็ทีนี้พอมันเปียกเชื้อราปุ๊บนะครับไม่ใช่เปียกเชื้อราพอมันเป็นเชื้อราปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำนะครับพอเราหยิบออกมาจากตู้ปุ๊บเราเห็นเชื้อราเลย1คุณต้องใส่หน้ากากและถุงมือ อันนี้ผมเน้นย้ำนะคือเชื้อราที่มันขึ้นตรงเนี้ยปริมาณสูงแล้วนะปริมาณมันเยอะมากสปอร์เยอะมีรากมีอะไรมีฝุ่นฟุ้งคุณต้องใส่หน้ากาก และถุงมือถ้าคุณได้รับโดยตรงนะอันตรายนะครับ พอคุณใส่หน้ากากถุงมือปุ๊บโอเคเตรียมอุปกรณ์ 1คุณเอารองเท้ามานะครับแล้วใช้แปรงที่มีขนที่นิ่มที่สุดก่อน แนะนำว่านิ่มที่สุดก่อนนะครับเพราะว่า เวลาเราเจอเชื้อราปุ๊บเนี่ย ผิวตรงเนี้ยหนังของน้องเนี่ยรองเท้าเนี่ยมันจะบอบบางมาก คือมันเหมือนกับว่าเชื้อรามันกำลังกัดกินนะถ้าเราเอาแปรงขนหมูป่าไปกระชากมันเลยไปกระชากลากเชื้อราออกมาปุ๊บ บางทีเนี่ยกลายเป็นหนังของน้องรองเท้าเราจะถลอกก็เลยแนะนำว่าให้ใช้แปรงที่นิ่มที่สุดก่อนแล้วก็ค่อยๆปัดไปให้ทั่วเลยถ้าเชื้อรามันอยู่แค่ผิวๆนะพอเราปัดอย่างเงี้ยออกหมดหมดหมดปุ๊บมันก็จะเผยหนังที่มันเป็นเกรนหนังของมันเดิมๆออกมาโดยที่ไม่มีอะไรเลยแปลว่าคุณเนี่ย save น้องได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณทิ้งไว้นานนะครับพอปัดปุ๊บแฟบเป็นปื้นเลยเป็นปื้นเป็นดอกๆเงี้ยคือโอเคเตรียมใจฮะเก็บสี แล้วถ้าเกิดว่าคุณวางรองเท้าไว้อย่างเงี้ยแล้วก็คุณหงายขึ้นมาปุ๊บเจอเชื้อราขึ้นเต็มบานเป็นดอกเห็ดตรงนี้ครับ คุณก็ใช้แปรงปัด เหมือนเดิมออกไปและที่สำคัญคุณจะต้องเอาผ้าชุบน้ำยาทำความสะอาดชุบเดตตอไปล้างตู้ด้วยมันจะล้างตู้ให้มันคือผมอะแนะนำให้เคลียร์ทั้งตู้เลยนะเหตุผลคือเพราะว่าไอ้โคโลนีเชื้อราที่อยู่ตรงนี้มันจะเป็นตัวแพร่กระจายฟุ้งไปจนรองเท้าทั้งตู้ของคุณกลายเป็นเชื้อราได้เหมือนเป็นโรคระบาดเลยอะก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำความสะอาดตู้นะ รองเท้าคู่อื่นจะระบาดตามไปก็เลยแนะนำว่าทำความสะอาดตู้ไปด้วยนะครับเช็ดตู้ด้วยเดตตออะไรก็ว่าไปนะทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วก็ให้เชื้อรามันตายให้หมดนะครับทีนี้พอตู้สะอาดปุ๊บนะครับรองเท้าเราไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรปุ๊บนะครับ ผมจะแนะนำอย่างนี้คือเราควรจะต้องทำความสะอาดด้วยสารที่มีผลิตภัณฑ์ในกลุ่มสบู่ ได้แก่อะไรบ้างนะ 1 Saddle Soap แล้วก็ 2 คือ Leather Soap ที่เป็นแบบเป็นสบู่สำหรับซักหนังนะครับมันต่างกันยังไงคือ Saddle Soap เนี่ยจะมีปริมาณของตัวบำรุงผสมอยู่ด้วย แต่ว่าถ้า Leather Soap เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีตัวบำรุง แล้วก็มันจะค่อนข้างรุนแรงกับหนังมากกว่าพวกประเภทที่มันเป็นแบบSaddle Soap นะครับ อันนี้จะเป็น Saddle Soap ที่ผมใช้นะครับ ก็ตัว Saddle Soap เนี่ยก็คือ เราอ่ะก็สเปรย์หนังให้มันแบบชุ่มๆนิดนึง แล้วก็เอา Saddle Soap ลง แล้วก็ขัดวนขัดวน เอาไว้เดี๋ยวผมทำความสะอาดด้วย Saddle Soap ให้ดูแล้วกันในอนาคตนะครับ พอเราทำความสะอาดด้วย Saddle Soap เสร็จเดี๋ยวก็เช็ดให้แห้ง แล้วเอาไปวางไว้ให้มันแห้งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นหนังกลับ หนังกลับตรงนี้ผมจะใช้ Leather Soap แบบนี้ คือพวก Leather Soap เป็นน้ำใสๆแบบนี้เหมือนสบู่อาบน้ำอ่ะ คือพวกนี้มันจะไม่ได้ขุ่นเหมือน Saddle Soap มันเลยไม่มีผลิตภัณฑ์ที่มันจะช่วยบำรุงหนังที่มันเป็นหนังเรียบได้ แต่มันจะเหมาะกับหนังกลับ เพราะว่าความสามารถในการกระชากสิ่งสกปรกมันจะดีกว่า Saddle Soap Saddle Soap นี่เหมาะกับหนังเรียบ พวก soap แบบนี้เหมาะกับหนังกลับนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดให้มันสะอาดเลยนะครับ ทำไมต้องใช้ผลิตภัณฑ์ในสารกลุ่มสบู่ อันนี้ผมจะบอกว่าคือในเชิงของการทำความสะอาดพวกสิ่งที่เป็น คือเขาเรียกว่าแบบเป็น antiseptic ก็ได้ หรือว่าแบบในการฆ่าเชื้อเนี่ย สบู่เนี่ยจะทำให้เชื้อเนี่ยตายได้ เหมือนที่เราล้างมือเพราะโควิดอ่ะ เราต้องล้างมือ ไอ้อันนี้ก็เหมือนกัน เพราะว่าไอสารที่มันเป็นแบบ surfactant ต่างๆ ที่อยู่ในสบู่ครับ มันจะไปทำลายพื้นผิวชั้นนอกของพวกเชื้อราแบคทีเรียหรืออะไรพวกนี้ แล้วก็พอ cell membrane มันตายปุ๊บแบบเชื้อราก็จะตาย พอมันตายปุ๊บมันจะไม่ขึ้นใหม่ ถ้าคุณไม่ใช้ Saddle Soap คุณไม่ใช้ Leather Soap มันจะ ผุดขึ้นมาใหม่ได้นะครับ มันยังไม่ตายไง มันสปอร์มันยังไม่ตายหรือลำต้นมันมีรากทิ้งไว้ มันก็ไปปุ๊บขึ้นใหม่ ไปปุ๊บขึ้นใหม่ ไอ cycle ของแบบนี้มันจะทำให้รองเท้าพังนั่นเองนะ ทีนี้พอเราทำความสะอาดเสร็จปุ๊บนะ soap ของเราเนี่ยแห้ง รองเท้าของเราใช้เสร็จแห้ง รองเท้าเอาไปตากปุ๊บแห้งออกมา ก็เหมือนเดิมนะครับบำรุงหนังด้วยครีม อย่างเช่นตัวเนี้ยคือมันเป็นหนังเรียบเราก็ใช้ครีมนะครับ แล้วเราก็ใช้แว็กซ์นะฮะลงไป ซึ่งแว็กซ์จะกันน้ำได้ ป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อราด้วย คือ 1 กันน้ำไม่ให้เข้า 2 มีความสามารถในการไม่ทำให้เชื้อราขึ้นได้ง่ายด้วยนะครับมีถึง 2 อย่างนะเป็น leather protective effect อะไรประมาณอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหนังกลับนะ ก็แนะนำทำความสะอาดเสร็จปุ๊บบำรุงด้วยตัวบำรุงหนังกลับเข้าไป พอบำรุงเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ตัวสเปรย์กันน้ำฉีดนะครับ อันนี้ก็คือไปดูในคลิปที่ผมจะทำในอนาคตได้นะ แต่ว่าอันนี้คือแนะนำให้ดูว่าถ้ามีเชื้อราเนี่ยยังไงคุณต้องหนีไม่พ้นพวก soap แน่ๆนะครับ ก็หวังว่า ตู้รองเท้าของคุณจะปลอดภัยจากเชื้อราแล้วกัน แล้วก็ตัวคุณเองจะได้ปลอดภัยจากเชื้อราด้วยนะ เชื้อราที่ฟุ้งกระจายอันตรายต่อร่างกายของคุณนะครับ ก็ทำความสะอาดเชื้อราก่อน พอเจอเชื้อราปุ๊บนะครับ เอาแปรงนุ่มๆขัด แล้วลง leather soap นะครับ เสร็จปุ๊บก็บำรุงหนังลงแว็กใดๆ ตู้ของคุณก็ต้องทำความสะอาดด้วยนะครับ แล้วก็เคลียร์ไปเลยทีเดียวทำให้มันจบๆกัน แล้วก็ทำทุกอย่างให้แห้ง พยายามทำทุกอย่างให้มันแห้ง แล้วก็ให้มีลมโกกถ่ายเทสะดวกใดๆ ก็จะช่วยให้รองเท้าของคุณเนี่ยปลอดภัยจากเชื้อราได้นะครับ ก็โอเค ขอบคุณสำหรับคนที่ส่งเข้ามาถามนะ แล้วก็ผู้ประสบภัยเชื้อราช่วงนี้น่าจะเยอะขึ้น เพราะว่าพอฝนตกมันก็มีความชื้นมีเชื้อราอะไรเงี้ย ก็ยังไงขอให้ทุกคนเนี่ยสนุกกับการดูแลรองเท้า แล้วก็การลงแว็กฉีดสเปรย์กันน้ำช่วยป้องกันเชื้อราได้จริงๆ อันนี้ผมพิสูจน์มาแล้วนะ ยังไงก็ฝากทุกคนไปดูแลรองเท้ากันด้วย ก็ถ้าเกิดยังไงนะ ถ้าอยากได้รองเท้า เอ้ยอยากได้ตัวบำรุงดูแลหนังเนี่ย ก็ไปที่ร้านอาร์ติจาโน่นะครับ เขาก็จะมีแบบพวกตัวบำรุงหนัง แล้วก็ตัวดูแลหนังกลับจะมาในอนาคต ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็ขอให้รอดปลอดภัยจากเชื้อรานะฮะ สวัสดีครับ